คุณผู้ชมครับ ข้อจำกัดของที่พักอาศัยแบบอาคารชุดทำให้ขี้หมาออกมาสร้างปัญหา ซึ่งผู้อยู่อาศัยที่มีวินัย เขาก็มีวิธีจัดการให้ขี้หมาปลอดภัย ด้วยการฝึกให้ขับถ่ายอย่างเป็นที่ครับ
วิธีการจัดการในเรื่องของสุนัขขับถ่ายอย่างเงี้ยเราทำยังไง
ก็สอนตอนเด็กๆอะครับก็บังคับให้ ถ่ายกับฉี่ในนั้นแต่พอโตขึ้นมาก็จะเดินเข้าห้องน้ำเอง
อ๋อ ลาดเอง <laughs> ไม่ได้
ถ่ายฉี่กับถ่ายในห้องน้ำที่พื้น
อ๋อค่ะ
พอดีก็จะมีมีผ้าอ้อมอะฮะสำหรับลูก
ผ้าอ้อม
เขาก็ไปจะไปถ่ายตรงนั้นอยู่แล้ว
ก็จะถ่ายเลย
เขาจะรู้ที่ของเขา
เวลาเขาถ่ายนี่ครับ ก็คือเราจะปูกระดาษหนังสือพิมพ์
อ่าค่ะ
ทิ้งเอาไว้ แล้วเขาจะถ่ายเนี่ยเขาจะเดินเป็นวงกลมวงกลมอย่างเงี้ยฮะแล้วทีนี้พอตอนช่วงที่เขาเดินเนี่ยฮะก็จับเขามาวางไอ้เนี่ย อย่าให้เขาออกจนกว่าเขาจะฉี่จนกว่าเขาจะฉี่หรือเขาจะอืดเสร็จนะ
ช่วงที่กำลังจะอึอ่า ค่ะ
เนี่ยฮะ
นี่ไง
โชว์เลย
โชว์เลยค่ะ
วิธีการฝึกสุนัขให้ขับถ่ายนั้นแตกต่างกันไป แต่กับผู้เลี้ยงมือใหม่ ก็มีคำแนะนำสำหรับการฝึกสุนัข